สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้อยู่กับ SUMITOMO SH210-F6 ครับคุณผู้ชม ก็อยู่กับงานขุดลอกคลองนะครับ ก็นานๆที่จะได้มารีวิวงานขุดลอกคลองแบบนี้ครับคุณผู้ชม ก็ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งครับหน้าแล้งน้ำน้อยน้ำน้อยก็ได้โอกาสได้ยามนะครับ ที่จะมาขุดลอกนะครับผู้ชม ก็ต้องเตรียมรับมือกับน้ำที่จะมาหรือว่าฝนตกนี่ ก็ต้องมีคลองดีๆไว้รองรับน้ำเอาไว้ใช้เพื่อการเกษตรหรือว่าใช้ในยามหน้าแล้งครับผู้ชม ก็ ทำงานอยู่คันเดียวครับคุณผู้ชมวันนี้ ก็ทำไปเรื่อยๆครับทำคันเดียว <coughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะผู้ชมนะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวยังไงไม่รู้ครับผมเองก็ ยังไม่สบาย <laughs> ยังไม่หายเลยนะยังเจ็บคออยู่ ปกติงานลอกหนองลอกคลองนี่เราจะเห็นงาน เราจะเห็นเขาแพ็คคู่นะผู้ชมนะ ปกติก็จะเห็นการแพ็คคู่เอาคนละฝั่งครับ ยืนกันคนละฝั่ง ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะทำไปพร้อมๆกัน ถ้ามาคันเดียวแบบนี้ก็ต้องเดินครับเดินอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งหรือว่าทำคูกั้นเดินอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่ง มาเก็บขอบอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทีมงานนี้ผมก็เคยถ่ายทำก็เคยรีวิวไปแล้วผู้ชมรอบหนึ่ง คราวก่อนรอบก่อนนี่ใช้ เป็นดูซานครับดูซาน DX 200A ประกบคู่เขา พอมารอบนี้นี่เห็นเขาแค่คันเดียวนะหรือว่าดูซานอยู่อีกฝั่งหนึ่งยังหาไม่เจอครับ น้ำน้อยครับผู้ชมน้ำน้อยขี้ตมมันก็เลยไม่เยอะนะก็ยังดีครับดีอยู่ที่ ไม่เป็นขี้ตมขี้เลน ถ้าเป็นขี้ตมขี้เลนเนี่ยทำงานลำบากครับคุณผู้ชม สำหรับ F6 กันนี้ก็ถือว่ายังใหม่ยังกิ๊กอยู่ครับ ก็จะมีแต่ขี้โคลนขี้ตมนี่แหละที่มันไปเปื้อน ปกติครับรถทำงานในคลองรถขุดลอกคลองก็ต้องมี ดินมีตมเปื้อนเป็นธรรมดา โอ้ลอกใหม่คราวนี้นี่เอาขึ้นซะสูงเลยผู้ชม เอาคูคลองนี่ขึ้นซะสูงเลยครับ เอาขึ้นสูงก็ดีเหมือนกันครับเก็บน้ำได้เยอะ โอ้กว่าจะจบกว่าจะเสร็จนี่ครับผู้ชมมีฝั่งนี้อีกนะฝั่งนี้ก็ยังไม่ทำนะครับ กว่าจะจบกว่าจะเสร็จก็น่าจะประมาณน่าจะเกือบเดือนนะครับ ก็ดีเหมือนกันครับชาวบ้านชาวช่องก็จะได้มีน้ำมีอะไรไว้ใช้ตอนแล้ง พอขุดคลองเสร็จเรียบร้อยด้านบนก็จะปรับเคลียร์ครับปรับเคลียร์ให้เรียบให้รถผ่านไปได้ ให้รถวิ่งไปมาได้นะครับผู้ชมแล้วก็จะดึง slope นะครับ นี่ครับเขาก็จะเปิดให้น้ำลงมาแบบนี้แหละครับ สำหรับ Sumitomo เนี่ยก็เป็นรถขุดที่มีความไวเหมือนกันครับพอๆกันกับเจ้าโกเบ ฟัดเหวี่ยงกันได้ครับรุ่น F5 เนี่ยยิ่งไวจัดครับผู้ชม F5 นี่ฟัดเหวี่ยงกันได้กับ Super XM เลยนะ ถือว่ามีความไวความเร็วครับผมเคย เห็นความเร็วของเขามาแล้วสำหรับเจ้า Sumitomo นี่โอ้เร็วมากผู้ชม โอ้ พอมีลมมาอากาศเย็นแล้วก็ไอเลยครับผู้ชม ช่วงนี้อากาศแปลกๆร้อนแต่ก็มีลมนะ อ่ะ ตอนนี้เขาก็จะทำทางนะผู้ชมนะทำทางมาตรงนี้ต่อครับนี่ อ่ะกดลงไปลูกพี่เดี๋ยวจม <laughs> ก็รถก็น่าจะอยู่ตรงนี้อีกนานอยู่เหมือนกันครับเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะว่าความคืบหน้าของคลองนี้ไปถึงไหน อันนี้ผมก็เพิ่งมาครับเพิ่งมาถ่ายเป็นครั้งแรกนี่แหละ ไม่ทราบว่ามีรถอยู่ตรงนี้ <laughs> พอดีเห็นเทรลเลอร์จอดอยู่หลายวันแล้วก็เลยตามหาดูสิ มีเทรลเลอร์ก็ต้องมีแมคโครนะ ก็เลยลองตามเข้ามาก็เจอครับคุณผู้ชม เอาครับผู้ชมสำหรับท่านใดนะครับที่มีใจรักในรถขุดหรือว่ามีใจรักในเครื่องจักรกลหนักก็สามารถเข้ามารับชมกันได้กับช่อง YouTube ช.วัชรพลครับแล้วก็ติดตามกันได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นเพจ Facebook ช.วัชรพล แล้วก็ขอแจ้งข่าวอีกรอบนึงครับอีกทีหนึ่งตอนนี้ช่องช.วัชรพลก็มี TikTok ด้วยนะครับเป็นคลิปวิดีโอ สั้นๆนะครับน่ารักน่ารักนะครับ <laughs> ก็ ลองเข้าไปกดติดตามกันดูนะครับสะกดก็ ตัว C ครับ C จุดแล้วก็เป็น WAT CHA PHON นะครับก็เป็น C จุด วัชรพลนะครับผู้ชม เป็นภาษาอังกฤษนะ ลองเข้าไปติดตามกันดูนะครับมีคลิปวิดีโอสั้นๆน่ารักน่ารักนะครับได้ใจความด้วยนะครับก็ ฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับช่องช.วัชรพลเองนี่หลักๆก็จะเป็นรถแมคโครนี่แหละครับ มีรถแมคโครหลายหลาย EP เลยนะครับแล้วก็หลาย playlist ด้วยนะครับ สำหรับรถ 1-5 ตัน 6-9 ตัน 10-14 ตัน 15-18 ตันแล้วก็จะเป็นรุ่นใหญ่ก็คือรุ่น 20 ตันถึง 25 ตันครับ แล้วก็จัดอยู่ในไซส์ Big Excavator ก็เป็น 25 ตันถึง 35 ตันนะครับ 40 ตัน 80 ตันก็มีครับคุณผู้ชม สำหรับใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากเข้าไปดูคลิป หลังๆด้วยนะครับมีแมคโครรุ่นใหญ่ๆรีวิวให้ ได้ดูกันเยอะเลยนะครับสำหรับงาน motor grader ก็มี mobile crane ก็มีรถเกี่ยวข้าวหรือว่า combine นะครับ combine harvester นะครับก็มีเหมือนกัน รถแทรกเตอร์ตีนตะขาบครับหรือว่าบูลโดเซอร์ก็มีรถไถดันดินนะครับก็มีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม รถปูยางมะตอยรถพ่วงครับ รถตอกเสาเข็มมีหมดครับผู้ชมลองเข้าไปรับชมกันได้นะครับใน playlist ผมสร้างไว้แล้ว เอาละครับผู้ชมคลิปนี้เองก็เดินทางมา 12 กว่านาทีแล้วครับรับชมกันต่อคลิปหน้า EP หน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็ SUMITOMO SH210-F6 นะครับกับงานลอกคลอง ก็ต้องขอลาผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าสำหรับคลิปนี้ลาละครับ